ภูทอก Vlog ที่สาม เย่ Oh my god. Oh my god.
โอ้ยสุโกย สวัสดีครับเราอยู่ที่ เราวันที่สาม สุดยอด สุโกย โอ้โห เดี๋ยวไปต่อ คืนอีกแล้วเหรอ โอ้ โอ้ my god เอาถ้าอ้อมแล้วมันจะไปโผล่ตรงไหน มันมันก็ขึ้นอีกทางใช่ป่ะ
แต่เขาบอกเราฝนแล้วมั้ง อืม
ฮะ ตรงไปไปชั้นหก อ๋ออ้อมอ้อมปะปะอ้อมอ้อม ยุยยุย โอ้ยกล้องชนเลนฮูดชน ตะกล้องต้องปีน ไม่มีโกโปรเอาไว้ติดหัว ชัดเจนชัดชัดชัดเจนชัดเจนแล้วโว้ย เย้ โอ้โหหน้าผาครับ ภาษาเป็นภาที่ เสียวสุดๆ ภาษาสองนี่แค่น้ำตก ภาษาสองที่มีแต่เพลงภาษาเพลงไม่เสียง
ว้าย
เนื่องจากทำเป็นทางการไม่ได้ โอ้โหหน้าผาถ่ายรูปหน่อย เย้เรียบร้อยครับไป กันต่อ โอ้ทริปบึงกาฬนะครับสอง part
ไม่
มันเป็นหมู่คณะเลยอะ แต่กล้องอยู่ท้ายสุดนะตามระเบียบ ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ ใช่ดิโว้ยใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเอาเอาเบรกกินน้ำอีก ขวางตะกล้องหมด โอ้โหตรงนี้ยังเป็นวิวอะไรที่สุดยอด
ตรงนี้เป็นพื้นที่มีแต่งู
Let's go ระวังนะมีเสียงจิ้งหรีดด้วยนะ ใครขึ้นภูทอกมาชั้นเจ็ดนะต้องระวังตัวให้ดีนะ ไม่หวาดเสียวหรอชั้นเจ็ด น่ากลัวต่างหาก
ขอบคุณค่ะ
<coughs> ตอนนี้ผู้นำเราหายไปแล้ว
เดี๋ยวสิโอ้
เหลือรองผู้นำ แสดงนั่นเอง
มาดูก่อนอะ เร็วๆมาดูก่อน
สมาชิกมีอายุต่ำกว่าสิบหกปีทั้งนั้น
เร็ว เดินเร็ว
โอ้โห
ทำไมต้องนำด้วยอ่ะ
ถ้ายิ่งมีวัดตอนเย็นๆแบบนี้นะ ขนแทบลุก
เร็วขึ้นตลอดเลย พี่คะทำน่ากลัวอย่างนี้นะ
จุ๊จุ๊จุ๊ จุ๊จุ๊ตากล้องตากล้องรีบตากล้องรีบ น่ากลัวจริงครับ
ไม่เป็นไรนะ
ทริปนี้ วันที่เจ็ดนะฮะตอนประมาณห้าโมงเย็น
ช่วยด้วยใครก็ได้นำไปให้ด้วย
ระวังนะฮะตอนนี้ตากล้อง
เราไม่อยากโดน กลัวแล้ว
ตากล้องอยู่ได้แค่ด้านหลังนะด้านหน้าไม่ไหวนะกลัวจัดนะ นะฮะ
ตามแล้ว
โอ้
อย่างเร็วหน่อยดิเดินเร็วเร็ว
โอ้ my god
นี่ทางลงนี่นะ
โอ้ โอเคฮะก็ลงนะไม่ได้ถ่ายวิวจุดสูงสุดของภูทอกนะฮะขออภัยอย่างสูง
ผมรู้แล้ว
อย่างแรงด้วยนะ เนื่องจากตากล้องกลัว
ตอนนี้ขาสั่นแล้ว
ตากล้องไม่กล้าไป
ตอนนี้ก็ขาสั่นแล้วเหมือนกัน
โอเค
ตากล้องเหรอ
คงคงจะมีวิวแถวนี้ให้บันทึกภาพลงเพจ
เราจะไปสู่อิสระ
มันคงจะขาสั่น
กับลง
เรื่อยๆ
เย่
สละไม่ใช่สละ
ไปทางนี้ดีกว่า
กับกับลงเฟซส่วนตัวโอ้
ไม่เป็นไรไปได้ เดี๋ยวบอก
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
นี่ไงตามรอยเท้า
นี่มัน วิว
วิวทัศน์น่ากลัว
โอ้ ถ่ายวิวฮะ หยิบโทรศัพท์สักครู่
อุ้ย หมดทางแล้ว
วิววิวแต่นี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเย้ Go to home กลับบ้านพัก นะฮะ นี่นะเป็นทางอันสุดแสนหวาดเสียวนะครับซึ่งตากล้องไม่ได้ปีนนะฮะน่ากลัวจริงๆถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน สักครู่นะแปะโอเคเรียบร้อยค่ะ ใครขึ้นนะระวังตกด้วยชั้นเจ็ดนะชั้นเจ็ด ก็เลยต้องใช้ทางลัดนะเพราะว่าขึ้นไม่ได้ ใช่ไหม
ทุกคนลงไปให้หมดเลย
ทุกคนลงไปให้หมดเลยนี้ อย่าเกะกะทาง
ทุกคนลงไปให้หมดแล้วเราเกิดจากได้ไปทุกคนจะมีความสุข
ตอนนี้ก็ขออนุญาตไม่จับกล้องนะฮะ ไม่จับกล้องนะครับเนื่องจากอุปสรรคน่าเครียดมาก โอ้ย โอ้ย ต้นงิ้วปักหัว
โอ้ ต้อนรับ
จับกล้องหน่อยนะฮะเนื่องจากมันอันตรายมาก
ต้อนรับปัดปักหัว
โอ้โอ้ฮิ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  โอ้โหเอ้ยติดเสื้อติดเสื้อ ก็จะมาเที่ยวอย่างนี้ต้องมืออาชีพหน่อยนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองซึ่งต้องมาเที่ยว กับคนนี้นะฮะ
เออ
กลับเถอะกลับเถอะ ไม่ไหวแล้ว
ได้โปรดไหว
ขอให้เราอย่า
กลับ
กลับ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 
ได้โปรดขอให้พี่ไปอย่าลงทางด้วย
ไม่อยู่ไม่อยู่
ช่างหัวใครไปทางไหนพี่กลับแล้ว
โอ้ให้มีทางออก ใช่
จากอุ้ย
โอ้
ไหนเป๊ะ
เป็นอุปสรรคนะเรียนรู้ชนอีกแล้ว ให้กับตากล้อง ตากล้องมือใหม่อยากมาก็มาได้มาถ่ายวีล็อกให้ดูด้วยเย่
Look into my eyes, my heart beats like a drum. You listen to my lies. Love is far to come. Your love is far.
At the speed of light, kissing under city lights, pulls me in this point in time, but it just goes on. Running at the speed of light, kissing under city lights, pulls me in this point in time, but it just goes on. Gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up. I'm gonna get up. I'm gonna get Gonna get up again.
มหัศจรรย์มันถึงเขตธรรมชาตินะอันแสนสดชื่นอันแสนเดินสบายนะนี่อะป้า ปิดคลิปละบาย เจอกันใหม่part หน้า สวัสดี สวัสดีครับ
俺はレペゼン海外移住、難しかねえよ大体自由。パワハラ大国のがハード。こんにちは。